นานมาแล้วที่มนุษย์รู้จักนำเศษซากชิ้นส่วนสัตว์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะหนังหรือกระดูก ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะตัว ทั้งความคงทนและสวยงาม สามารถนำมาประดิษฐ์ดัดแปลงเพื่อใช้งานในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไม้สอย อาวุธ เครื่องประดับ เครื่องดนตรี และบางครั้งก็ถูกนำมาเป็นส่วนประกอบของงานศิลปะอันทรงคุณค่า กระดูก เขี้ยว งา และเขาของสัตว์หลายชนิด ได้ถูกภูมิปัญญาของมนุษย์ คิดค้นวิธีการตัดแต่ง ขัดเกลา เพื่อหลอมรวมสัมพันธภาพระหว่างจินตนาการ และฝีมือของผู้สร้างสรรค์ ให้ปรากฏความสง่างาม เผยโฉมความโดดเด่นในเชิงศิลป์ จนเป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายทั่วโลก
ว่าจะทำยังไงดีนะครับผมมีดอันนี้คือมันต้อง
ในบรรดางานศิลป์จำนวนนั้น บางแขนงได้ใช้วิธีสลักลายเส้นละเอียดอ่อน บรรจงเรียงตัวฝังอยู่ในผิวเนื้อของเขี้ยวงา ซึ่งแฝงไว้ด้วยอารมณ์ สามารถจินตนาการเรื่องราวและเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้ได้อย่างสมจริง จนบางครั้งทำให้ผู้พบเห็นเกิดความพิศวง ชื่นชมในพรสวรรค์และความสามารถของผู้สร้างผลงานชิ้นนั้นอย่างลืมตัว และนี่คือทริปใหม่จากสิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ สัปดาห์นี้ทีมงานส่องโลกจะขอพาท่านไปสัมผัสกับงานศิลป์ที่สร้างสรรค์บนเขี้ยวงา จากฝีมือของศิลปินชาวไทย ซึ่งมีความวิจิตรบรรจงไม่แพ้ใครในโลกเช่นกัน Scrimshaw หรือที่คนไทยเรียกว่าการจารลายเส้น เป็นงานศิลปะที่เกิดจากการใช้เข็มปลายแหลม ขีดเขียนสลักสลาลงบนเขี้ยวงาหรือเขาสัตว์ โดยจะต้องกรีดเจาะให้เกิดรอยเส้นบนเนื้องา หรือบางครั้งจะใช้การแต่งแต้มสีเพิ่มเติม เพื่อให้งานที่ออกมามีความสวยงามสมจริง การจารลายเส้นเป็นวิธีที่รู้จักกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณ เชื่อกันว่าอาจเกิดมาจากชาวเรือที่ต้องออกทะเลครั้งละหลายๆเดือน จึงเกิดความกดดันภายในจิตใจ การระบายออกที่ดีที่สุดตามธรรมชาติของมนุษย์วิธีหนึ่ง ก็คือการบรรยายอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองด้วยการขีดเขียนสิ่งที่อยู่ในใจออกมา ความเหงาและความจำเจสามารถกดดันให้มนุษย์ค้นพบแนวทางแห่งงานศิลปะโดยบังเอิญ งาช้างและเขาสัตว์จึงกลายเป็นสมุดบันทึกเหตุการณ์ที่หาง่ายในสมัยก่อน แต่กลับมากด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์และการอนุรักษ์ในปัจจุบัน ตลอดเวลาที่ผ่านมามีผู้คิดค้นพัฒนาเครื่องมือและวิธีการจารลายเส้นอย่างต่อเนื่อง โดยนิยมทำเป็นด้ามมีดเข็มกลัดหัวเข็มขัด หรือเป็นของที่ระลึกอื่นๆซึ่งงานแต่ละชิ้นจะต้องใช้เวลาและความเพียรพยายาม เพราะทุกขั้นตอนมีความละเอียด และเนื้องาเขาสัตว์หรือแม้แต่ไม้บางชนิดที่นำมาใช้ จะมีเนื้อแน่นและแข็งแกร่งตามธรรมชาติทำให้ยากต่อการเขียนเป็นร่องลายเส้น ในต่างประเทศการจารลายเส้นเป็นงานศิลปะที่นิยมกันอย่างกว้างขวาง แต่สำหรับประเทศไทย
ครับ
ผู้มีความสามารถในการทำงานศิลป์แขนงนี้ยังจำกัดอยู่ในวงแคบๆคนที่จารลายเส้นให้มีความงามต้องตาต้องใจผู้พบเห็นจึงมีอยู่เพียงไม่กี่คน ซึ่งหนึ่งในนั้นได้ปรากฏชื่อของคุณชัชวาล ทองวัฒนารวมอยู่ด้วย
เราต้องมีต้นแบบไหมฮะ
เอ่อต้นแบบส่วนหนึ่งก็ได้จากภาพถ่ายนะครับ
หรือนึกเอาเอง
แล้วก็ภาพวาด
เดิมทีเดียวคุณชัชวาล
รายละเอียดบางทีก็ไปอาศัยดูจากของจริง
ไม่ได้มีความรู้หรือสามารถจารลายเส้นมาก่อน เขาเพิ่งจะมาสนใจและเริ่มทดลองทำอย่างจริงจังเมื่อไม่กี่ปีมานี้ แต่ด้วยความทุ่มเทบวกกับพื้นฐานเดิมที่มีฝีมือทางศิลปะมาก่อน
จริงค่ะต้องฟังชีทาโร่
ทำให้งานที่ออกมาพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว
ฟังแล้วก็จะทำ
คุณชัชวาล ทองวัฒนา เป็นชาวอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท แต่ได้มาทำงานอยู่ในจังหวัดอุทัยธานีหลายปี จึงทำให้มีความสนิทสนมกับช่างฝีมือในพื้นที่หลายคน หนึ่งในนั้นก็คือจ่าตุ่ม ช่างมีดผู้เป็นตำนานของเมืองอุทัย ซึ่งบ้านของจ่าตุ่มนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นในการจารลายเส้นของคุณชัชวาล เขาเล่าให้เราฟังว่า เขาเคยเห็นมีดเล่มหนึ่งในตู้โชว์ของบ้านจ่าตุ่ม มีการสลักสลาวด้ามมีดไว้อย่างสวยงาม เมื่อสอบถามที่มาจ่าตุ่มบอกแต่เพียงว่าเป็นฝีมือของช่างเก่าที่เลิกทำไปนานแล้ว ส่วนวิธีการต่างๆจ่าตุ่มก็ไม่รู้รายละเอียดมากนัก ด้วยความชื่นชอบกับงานที่ได้พบ เมื่อกลับถึงบ้าน คุณชัชวาลจึงตัดสินใจนำมีดที่สะสมไว้ ออกมาทดลองทำการจารลายเส้นตามความคิดตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่างานชิ้นแรกๆของเขาล้มเหลว จนต้องเสียมีดเล่มงามไปหลายเล่ม แต่ด้วยพรสวรรค์และความพยายาม
แทบจะไม่ได้ใช้นะครับ
จากการลองผิดลองถูกตามแนวทางของตัวเอง
สักลงไปเหมือนเราสักยันต์
ประกอบกับการค้นหาข้อมูลจากนิตยสารต่างประเทศ
ที่กรุงเทพ
ทำให้ฝีมือการจารลายเส้นของเขาก้าวหน้าขึ้นตามลำดับ
กดลงไปหลายๆครั้ง
ในครั้งแรกคุณชัชวาลได้ทดลองทำงานด้วยเครื่องมือแกะสลักที่หาได้ทั่วไป บางครั้งก็เลือกใช้อุปกรณ์พิเศษ พวกเครื่องกรอขนาดเล็กคล้ายเครื่องกรอฟัน แต่ผลงานที่ออกมายังไม่เป็นที่น่าพอใจ เพราะไม่สามารถควบคุมทิศทางและความคมเข้มของลายเส้นให้มีความลงตัวได้ งานจารลายเส้นบนงาช้างหรือเขาสัตว์แต่ละชิ้น ต้องอาศัยความแม่นยำในการสลักเส้นหรือกดจุดต่างๆลงไปให้ได้น้ำหนักพอดี ถ้าลงน้ำหนักหรือลายเส้นไม่ได้ส่วน ถือว่างานชิ้นนั้นเสียต้องทิ้งกันไปเลย ไม่สามารถแก้ไขได้ เขาจึงจำเป็นต้องคิดค้นอุปกรณ์ในการทำงานของตัวเองขึ้นมาใหม่ทั้งหมด โดยขอความช่วยเหลือจากจ่าตุ่มและช่างทิน สองช่างมีดที่มีความชำนาญในงานเหล็ก เพื่อสร้างเครื่องมือแกะสลัก
รอย
ให้ตรงตามความต้องการเขาโดยเฉพาะ
ใช้สัก ใช้ สักลงไปให้มันเป็นรอยแล้วก็แทนลงไปที่สี นี่ก็ใช้เวลา กรีดให้มันเป็นแผล มันก็มีเล็กใหญ่ต่างกันนะฮะ อันใหญ่นี่ก็ ใช้เวลา ต้องการรอยใหญ่ๆ
ผลงานในการจารลายเส้นหลายร้อยชิ้นที่คุณชัชวาลสร้างขึ้นในรอบหลายปีมานี้ ส่วนใหญ่จะเป็นรูปสัตว์ป่า ซึ่งเป็นงานที่เขาบอกว่าถนัดและทำออกมาได้ดีที่สุด เนื่องจากนิสัยส่วนตัวเป็นคนนิยมชมชอบความเป็นธรรมชาติ โดยเป็นนักล่าที่มีวิธีการชื่นชมธรรมชาติได้อย่างคุ้มค่าที่สุด กล้องภาพนิ่งตัวโปรดเป็นอาวุธประจำกายที่เขามักพกติดตัวเพื่อเก็บภาพบรรยากาศและเหตุการณ์ประทับใจที่อาจเกิดขึ้นฉับพลัน ทุกภาพที่ถูกบันทึกจะถูกใช้เป็นบทเรียนสำคัญในการสังเกตความแตกต่างระหว่างรูปทรง สัดส่วนและสีสัน องค์ประกอบในทุกส่วนของภาพได้ส่งผลโดยตรงกับงานที่เขากำลังทำอยู่ สิ่งเหล่านี้เป็นอีกหนึ่งพื้นฐานสำคัญที่ช่วยถ่ายทอดความทรงจำและจินตนาการ ให้กลายเป็นงานจารลายเส้นที่มีความละเอียดอ่อนและสวยงามสมส่วน เพราะการเขียนภาพสัตว์ป่าให้ออกมามีความสมจริง ลีลาท่าทาง รวมทั้งสีหน้าแววตา เป็นสิ่งที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ จากประสบการณ์ที่เคยใช้ชีวิตคุ้นเคยกับป่ามานานกว่า 30 ปี ทำให้ภาพความงดงามของธรรมชาติทุกซอกทุกมุม ถูกบันทึกไว้ในความทรงจำของเขาเช่นกัน
ลืมตา นี่ทำอยู่ตกอาทิตย์นะครับ
อันนี้คือยังไม่ได้ลงสี
ตอนนี้นี่ลงแล้วนะครับ เป็นสีโทนอ่อนๆ
เป็นงาช้างใช่ไหม
งาช้างครับ ปลายงาช้างไทยครับ เจ้าของเขาตัดมาขายให้ ว่าจะเหมือนจริง
หลังจากฝึกหัดทดลองมาได้ระยะหนึ่ง
โดยเฉพาะสายตาเนี่ยเป็นอะไรที่ทำยากมาก
คุณชัชวาลก็เริ่มมีความชำนาญในการจารลายเส้น เขาจึงเริ่มต้นขวนขวายหาวัสดุแปลกๆมาสร้างเป็นงานชิ้นใหม่ๆอย่างไม่เคยหยุดนิ่ง บางครั้งจึงจำเป็นต้องสั่งนำเข้าพวกเขาหรือเขี้ยวงาสัตว์จากต่างประเทศ เพื่อยกระดับผลงานและช่วยสร้างความท้าทายให้กับตัวเอง วัสดุที่นำมาจารลายเส้นจึงพัฒนาจากงาช้าง
walrus
ไอ้งาตัว
เขาของควาย
walrus walrus ครับนำเข้า
เก้งกวาง ซึ่งหาได้ทั่วไปในเมืองไทย
เป็น ต้องครับร่างแบบร่างไว้
มาสู่งาช้างแมมมอส เขาควายแอนติโลป
ก็นำเข้าถูกต้องตามกฎหมาย
กระดูกจระเข้ หรือแม้แต่ไม้มะเกลือ ซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็ง ก็สามารถนำมาจารลายเส้นได้เช่นกัน
อันนี้น้ำหนัก กิโลกว่า
ขั้นตอนการจารลายเส้นจะเริ่มต้นด้วยการร่างภาพด้วยดินสอลงบนชิ้นงาน เพื่อกำหนดแนวทางการทำงานและทิศทางของภาพ จากนั้นจึงใช้อุปกรณ์ในการกรีดเซาะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเหล็กแหลมขนาดต่างๆ ค่อยๆขีดเขียนลงบนเนื้องาตามรอยร่าง เพื่อให้เกิดเป็นภาพลายเส้นขึ้นมา จากนั้นจึงเก็บรายละเอียดและลงสี โดยใช้สีน้ำมันและหมึกทั่วไป ด้วยวิธีการแทนที่ของสีและหมึกในร่องเข็ม ซึ่งเป็นส่วนสำคัญทำให้ภาพที่บรรจงเขียนนั้นมีความชัดเจน และมีสีติดทนนานขึ้น คล้ายกับการสักยันต์บนผิวหนังมนุษย์นั่นเอง
จิ้งจกก็มีกิ้งก่าก็มีซ่อนอยู่ในนี้ต้องดูดีๆ
3 เดือนนะฮะ
ประมาณ3 เดือนนะครับ เป็นงานชิ้นแรกๆที่ทำขึ้นมา
วิธีลงสีนี่ใช้พู่กันเข้าช่วยไหมฮะ
มีบ้างครับ
มีบ้างนะครับว่าส่วนใหญ่จะใช้
ส่วนใหญ่จะใช้เข็ม จิ้มสีแล้วก็ค่อยๆสักลงไปครับ มีบางส่วนที่ใหญ่ๆเนี่ยก็เราก็ใช้พู่กันลงไปบ้าง แต่พู่กันนั่นก็ไปแทนที่ในร่องที่เราทำให้เกิดรอยก่อน ในนี้มีจระเข้ด้วย
คุณชัชวาลจะใส่ใจในทุกลายเส้นของเขา แม้แต่รายละเอียดปลีกย่อยเพียงเส้นขนก็ไม่เคยถูกมองข้าม เขาจึงมักทำงานโดยการมองผ่านแว่นขยาย เพราะสามารถมองเห็นส่วนต่างๆของภาพได้อย่างชัดเจน เพื่อให้ภาพที่ออกมาดูงดงามสมจริงที่สุด
อย่างแผงตรงแผงคอเนี่ย การที่จะเอาเข็ม ขีดลงไปในงาให้มันเป็นร่องแล้วบังคับตามใจนี่มันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ถ้าเอาดินสอขีดบนกระดาษเนี่ยมันไม่เจอความหนืดไม่เจอความแข็งมันจะวาดยังไงก็วาดได้ อย่างนี้พอเจอร่องเจอความแข็งของงาเข้าไปมือเราก็ไม่ไป แต่ทำไปนานๆมันก็เกิดความชำนาญขึ้นมาเอง ถ้าเป็นสัตว์นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นที่ในตาเนี่ยครับ ในตาดูเสือตัวนี้ถ้าดูให้ดีๆมันเหมือนเขามีชีวิต เขามีประกายเขามี ความดุดันอยู่ในตัวเอง ผมว่าในตาเป็นตัวบอกอารมณ์ของสัตว์ได้ดี
ส่วนรายละเอียดเรื่องขนเรื่องผมอะไรพวกนี้นะฮะ
นั่นก็เป็นส่วนด้วยครับ นั่นก็เป็นส่วนประกอบ นกอินทรีตัวนี้ถ้าดูดีๆนะครับเนี่ยเราถ้าเอากล้องมาขยายกันใกล้ๆนี่ก็จะเห็นรอยแตกรอยแยกของเส้นขนได้ชัดเลย มันจะเกิดจากเส้นพวกนี้มา แล้วก็เส้นแกนขนแล้วก็เส้นที่เป็นขนเล็กๆเป็นซี่ของขนเนี่ยเส้นพวกนี้ก็จะเกิดเราก็ต้องทำมาทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้น ซึ่งกว่ามันจะเป็นตัวทั้งตัวนี่มันก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร
งานแต่ละชิ้นใช้เวลาทำต่างกันขึ้นอยู่กับขนาด ความยากง่าย และที่สำคัญคงต้องขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเจ้าตัวเองด้วย เวลาทำงานคุณชัชวาลมักจะเปิดเพลงบรรเลงที่ชื่นชอบคลออยู่เสมอ เพื่อทำให้จิตใจสงบและมีสมาธิจดจ่อกับลายเส้นทุกเส้น และจุดทุกจุดที่อยู่ตรงหน้ามากขึ้น ความแข็งมากน้อยของเนื้อวัสดุที่นำมาสลัก ก็เป็นอุปสรรคและข้อแตกต่างสำคัญ
ให้มือลูบไหมครับ
ที่จะเป็นตัวกำหนดระยะเวลาของงานแต่ละชิ้นด้วยเช่นกัน งานเล็กๆบางชิ้นอาจใช้เวลาเพียงชั่วข้ามคืน แต่บางชิ้นอาจต้องใช้เวลาหลายเดือน หรือหากงานมีขนาดใหญ่และรายละเอียดมากมาย เป็นลายเส้นชนิดพิเศษ งานชิ้นนั้นก็อาจต้องใช้เวลาในการทำงานนานนับปีก็เป็นได้ หลายปีที่ผ่านมากับผลงานหลายร้อยชิ้นที่มาจากปลายเข็มของคุณชัชวาล ทำให้ฝีมือและความสามารถของเขาเป็นที่ยอมรับในระดับแถวหน้า สามารถเป็นเพชรประดับวงการได้อย่างสมศักดิ์ศรี ภาพสลักบนเขี้ยวงาหลายชิ้นเป็นเสมือนสมุดบันทึกหลักฐานที่ซ่อนเรื่องราวจากพงไพรของนักนิยมธรรมชาติผู้นี้ งานบางชิ้นประดับเด่นเป็นสง่าอยู่กับด้ามมีดชั้นดีของเมืองอุทัย บางชิ้นอาจเป็นของที่ระลึกหรือสื่อรักชิ้นเล็กๆของใครบางคน แต่ทั้งหมดล้วนแฝงไว้ด้วยฝีมือคุณค่าทางศิลปะและความทรงจำ สื่อต่างๆเหล่านี้นอกจากจะสร้างความสุขใจและภาคภูมิใจสูงสุดให้กับผู้สร้างแล้ว สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของ ไม่ว่าชิ้นใด พวกเขาสามารถภูมิใจและพูดได้เต็มปากว่า ผลงานจารลายเส้นของคุณชัชวาล ทองวัฒนา ที่ตนเองได้ครอบครองเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัว คืองานฝีมืออันทรงคุณค่าของเซียนเข็มสยบงา ซึ่งจะมีอยู่เพียงชิ้นเดียวในโลกเท่านั้น